พี่น้องมากินข้าว มากินข้าวเช้านำกันนะครับเด้อ กับข้าวบ่มีหยังหลายหรอกครับ มื้อนี้เอาของบ้านๆ มาฝาก พายุเข้าฝนตกรินแซะๆ ฮ้องท้องครับ ฮ้องท้องยามเช้าครับ แจ่วบักอย่างแซ่บเลยครับ เนี่ยทอด กำลังเฮ็ดกับข้าวแล้วครับ ยามมื้อเช้า แกงปลาใส่บักฟัก มื้อนี้บ่ตก หายไปไสหมดบุบัด ครึ้มอยู่แต่ว่าบ่ตก บ่แดดคือมื้อวาน วานแดดยามมื้อเช้า ช่วงเที่ยงมา พังมาเลยครับ <laughs> มื้อนี้บ่แดด ครึ้มแต่ว่าบ่ตก โอ้ย อย่าได้ตกได้หรอกครับ มันจื้นไปยากมายาก ตกละมื้อละหยังก็พอแล้ว พายุตกยาวหลายก็เฮ็ดให้น้ำท่วม ลำบาก เมื่อพี่น้องขึ้นไปขึ้นมาสิหมดปั้นบักใหญ่เลย ว่าสิกินหน่อยๆ พอฮ้องท้องมันบ่แม่นเด้ครับเนี่ย กินไปกินมามันแซ่บ มันหมดปั้นบักใหญ่ หมดปั้นบักใหญ่นี่กินข้าวเช้าบ่ได้ กินข้าวเช้าบ่ได้แท้ครับ กินไปกินมามันละแซ่บ พอส่ำนี้ก่อนดอก ขอบคุณการรับชมครับ เดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำ เดี๋ยวมื้อหน้าสิกี้ข้าวสู่กินอีกเด้อ